สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทย์คิดสนุกกับครูแพรวนะคะ วันนี้นะคะ ครูก็มีกิจกรรมดีๆ มาให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามค่ะ โดยให้นักเรียนยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตมาคนละ 2 ชนิดนะคะ โดยให้ตอบคำถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ มีเงื่อนไขนะคะว่าห้ามซ้ำกันค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ครูมีภาพสิ่งมีชีวิต 2 ชนิดค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามว่า สิ่งมีชีวิต 2 ชนิดนี้ มีความเหมือนหรือแตกต่างกัน ให้เวลาคิด 3 วินาทีค่ะ 1 2 3 หมดเวลาค่ะ คำตอบนะคะ สิ่งมีชีวิต2ชนิดนี้มีความแตกต่างกันค่ะ ภาพนี้เป็นภาพหมีแพนด้านะคะ ซึ่งเป็นสัตว์ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพกุหลาบ ซึ่งเป็นพืชค่ะหมีแพนด้ามีตาหูจมูกปาก แต่กุหลาบไม่มีนะคะ ส่วนกุหลาบมีกิ่งก้านใบดอกผล แต่หมีแพนด้าไม่มี สิ่งมีชีวิต2ชนิดนี้จึงมีความแตกต่างกันค่ะ นักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนี้จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือไม่คะ ครูเองก็สงสัยเหมือนกันนะคะ ถ้างั้นเราไปเรียนรู้ในบทต่อไปกันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตรอบตัว การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต นักเรียนทราบไหมคะว่า สิ่งมีชีวิตมีหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกัน และลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นเกณฑ์ในการจำแนกมีชีวิต ออกเป็นกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ ในกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์นั้น ยังสามารถจัดเป็นกลุ่มย่อยได้อีก ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนก ก่อนอื่นเรามาทดสอบความรู้ก่อนเรียนกันเลยค่ะ ไปกัน ให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามครูว่า สิ่งมีชีวิตชนิดใดต่อไปนี้เป็นพืช สัตว์ และสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ กบเป็น สัตว์ค่ะ กล้วยไม้ เป็นพืช นก เป็นสัตว์ เฟิร์นเป็นพืช เห็ด เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ค่ะ หมี สัตว์ค่ะ ปลาเป็นสัตว์ค่ะ จระเข้เป็นสัตว์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอบถูกกันไหมเอ่ย ครูคิดว่านักเรียนคงจะตอบถูกกันนะคะ งั้นเราไปต่อกันเลยค่ะ การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตหลายชนิด สามารถจัดกลุ่มได้โดยใช้ความเหมือนและความแตกต่างของลักษณะต่างๆ เช่น กลุ่มพืช สามารถสร้างอาหารได้ แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เช่น ต้นมะม่วง ต้นชบา กลุ่มสัตว์ กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ แต่สามารถเคลื่อนที่ได้ เช่น เสือ ลิง กลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ สร้างอาหารเองไม่ได้ และเคลื่อนที่เองไม่ได้ เช่น เห็ด รา จุลินทรีย์ ลักษณะสำคัญที่สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ มีเหมือนกัน คือ มีการเจริญเติบโต มีการหายใจ และสามารถสืบพันธุ์ได้ สิ่งที่แตกต่างกันคือ สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืช สามารถสร้างอาหารเองได้ โดยใช้คลอโรฟิลล์ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง สิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์ ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร ไม่สามารถสร้างอาหารได้ เพราะไม่มีคลอโรฟิลล์ และสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ ทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลาย การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมือนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เราเรียกสิ่งที่ใช้ในการพิจารณาการจัดกลุ่มว่า เกณฑ์การจำแนก เด็กๆ คะ ครูเจอปัญหาอีกแล้วค่ะ เด็กๆ มาช่วยครูจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตในภาพกันหน่อยนะคะ โดยใช้เกณฑ์การเคลื่อนที่และการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์ เด็กๆจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้เหมือนครูไหมคะ ครูจัดได้3กลุ่มค่ะ กลุ่มที่1เคลื่อนที่ไม่ได้ สร้างอาหารได้ ได้แก่ กุหลาบ เฟิร์น กลุ่มที่2เคลื่อนที่ได้ สร้างอาหารไม่ได้ ได้แก่ กบ นก ปลา เป็ด เสือ กิ้งก่า กุ้ง และคน กลุ่มที่3เคลื่อนที่ไม่ได้ สร้างอาหารไม่ได้ ได้แก่ เห็ด และรา เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกกันไหม เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆคงจะเข้าใจเรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมหลักสำคัญในการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต ว่าขึ้นอยู่กับเกณฑ์การจำแนก งั้นเราไปทำใบงานวิทยาศาสตร์ที่ครูแพรวแจกให้กันเลยนะคะ เจอกันใหม่บทเรียนหน้า บ๊ายบาย